สวัสดีครับ วันนี้ลิงน้อย ลิงน้อยมารีวิวขนมครับ จากญี่ปุ่นครับ จากญี่ปุ่นอ๋ออันนี้ของเล่นครับ อันนี้ของเล่น
ใครให้เนี่ย
อันนี้ใครให้ครับ อะไรครับหืมอากิกครับอากิกกับอากอบไซกุหรือซีกุเนี่ยครับ <laughs> ราคาแพงอยู่นะครับเนี่ยลิก้าไถ่ไม่กี่ทีเดี๋ยวก็พังแล้วครับ เพราะว่าเล่นแรงจนพ่อขอยึดไว้ก่อน
เลย
<laughs> อ่า อันนี้อะไรครับ อ่า แม่โบ มาเปิดให้หน่อยครับ เป็นขนมเขาบอกว่าเป็นเวเฟอร์แพ็กเกจดีอยู่ครับ เมื่อกี้แอบแง้มๆไปหน่อยละ
ฉีกเลยนะ
ฉีกเลยครับ อืมแพ็กเกจดี ครั้งที่แล้วก็ ครอบครัวอัญญา อาออนกับอาฟุกก็ซื้อมาฝาก ครั้งนี้อากิกกับอากอบครับ
อุ้ยขาดเลย
ช่วงนี้ญี่ปุ่นราคาตั๋วแพงมาก ต้องเหมือนกับว่า เงินเหลือๆครับ ไปได้ครับ ส่วนลิก้าเงินไม่เหลือครับ เลยอยู่ที่ไทยไปก่อนครับ ไม่ได้ไปไหนเลย ว้าวโอ้โหโอ้แต่อย่างว่าคนญี่ปุ่นเขาแพ็กเกจนี่คือเขาอันดับหนึ่งอยู่แล้วครับ
เนี่ย
เหมือนเป็นเค้กเวเฟอร์เหรอครับ
ไม่ใช่เค้กมันเป็นกรอบ
มันเป็นกรอบเหรออ๋อ
ใช่
อ่า เปิดเลยครับโอ้โหเขาดูน่ากิน
อร่อยป่าก็เคยกิน
เหรอ เคยกินเหรอ
อืม เคยกิน
ไม่น่านะ
เคย
นะขอลองก่อน โอ้โหตรงปกครับ อืม ขอลองชิมนะครับ
มีคนอยากกินมีคนอยากกิน
อืม อืม
มีคนอยากกินแน่เลยอ่ะ
มีคนอยากกินเหรอครับอยากกินเหรอครับ อร่อยครับ
เนี่ยมาแล้ว
โหอันนี้เต็มสิบเลยพี่ก้าวชอบ
ใหม่ก็ชอบนี้
ข้างข้างในเหมือนกับ เป็นครีม
ช็อกโกแลตค่ะเป็น white chocolate
ช็อก ไว้ช็อกโกแลตเนาะ
แม่เบอร์
ครับผม
อร่อยครับ อ่า ต่อไปครับชิ้นต่อไป
ช็อกโกแลตเหมือนกัน
เป็นช็อกโกแลต
อันนี้เป็น milk chocolate เนี่ย
นี่อาเกียก็ไปไหนนะฮอกไกโดเหรอ
อ๋อ อันนี้ก็เคยกินไงวันนั้นใครให้นะน้าเพนน่ะไม่ใช่
อาออนปะ อ๋อน้าเพนเหรอ
น้าเพนกับป้าเอ๋ให้มาไงอันเนี้ย
น้าเพรน
นี่ก็เคยกินจำได้ไหม
น้าเพรนและป้าเอ๋อ่ะเปิดสิครับ
แล้วขอ
ไหนลิก้า
มันมันคือ
ช็อกโกแลตลูก
ช็อกโกแลต
อื้อ
เนี่ย
อันเนี้ย
ช็อกโกแลตรูป
อืม
อ่าไหนแกะ
snowman
มันมันจะเป็นรูปเนี้ย
อ๋อ เป็นรูป snowman โอเค
snowman เอาไหมแม่จะแกะให้
ไหน แกะ
โอเค
ไหนพ่อเคยกินยัง
ไม่เคย
โอ้ยช็อกโกแลตลิก้า น่ารักมากเลย
ของลิก้าได้
ขอลิก้าด้วยทำเสียงหวานเชียวกีกินข้าวไม่กินกีขนมนี่ โอ้โหขอลิก้าด้วย
เออ เออ
นี่ครับ
ขอบคุณยัง
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณครับ
ครับ อ่ะเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะจอรี่วันเลยลูกอ่ะอ่ะอ่ะอันนี้อ่าโอ้ยน่ากินมาก อืม อร่อยเนาะอืมจะได้จะได้เลย อร่อยมาก กินมากอ้วนครับ ต่อไปครับ มันฝรั่งทอด
อันนี้ Potato Farm อันนี้
กรอบ
เคยกินแล้ว
มันฝรั่งทอดกรอบ
Open
ไหนขอลองหน่อยครับ อันนี้ผมเคยกินครั้งแรกเลย อันนี้เลยเหรอ
เค ยอืม
ไม่เคย ไม่เคยนะ
เคยแม่เคยเอามา
อันนี้ก็ครั้งแรก แต่อันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้คนน่าจะเป็นแพ็กเกจอื่น
เคยกินอันนี้ก็เคยกินเหมือนกัน
เหรอของคาบี้เนาะไหนแกะเลยครับ ขอบคุณอากิกอากอฟครับ ครั้งที่แล้วก็เป็นอาออนอาฟุก
เอาไหม เอาไหมลูก อ่ากินกินกับปลา
อืมโอ้ยอร่อย
อะไรต้องเอาถุงใหม่ด้วยเหรอเอาถุงเดียวกับปากก็ได้นี่
อืมเอาของเดียวกันแหละลูกเนี่ยเหมือนกัน
รู้ทำ
อืม ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ส่วนพ่อยึดครับอันนี้ นี
ให้ยึดเปล่าลิก้า
่ ให้ไหมให้ป่าเปล่าให้ป่าเปล่า
ไม่อ่ะ
ไม่ให้เหรออ๋อโอเค โอเคหืม
บามีของป่าหนึ่งแล้วไง
ไหนอะ <laughs> ไม่มีเห็นไหม
อยู่ที่ อยู่ที่ห้องป่าข้างบนน่ะ
อ๋อ โอเคโอเคครับ ครับครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ